ผมหา solution ใหม่ที่มาทดแทนแล้วหาว่าเจ้าไหนมีความเป็น Decentralized และมีนโยบายการเงินที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก ซึ่งไปลองไล่ดูมาทุกตัวแล้วอะตัวที่ให้เป็นอันดับ2ของผมอะคือ
พี่บอกว่าถ้าจบรอบเนี้ยอาจจะเริ่ม DCA Doge ทำไมไม่เริ่มตอนนี้ล่ะ
อา
เดี๋ยวก็ไม่กล้า DCA อีกแหละ
โอเค โอเค
<chuckles>
คือผมอยากได้ข้อมูลเพิ่ม
อา
อยากได้ข้อมูลเพิ่ม ผมยังรู้สึกว่า บิตคอยน์แม้ว่าวันนี้มันพรีเมียมแล้ว ก็ยังรู้สึกจะ ยังปลอดภัยกว่า Doge อันนี้เอาอันดับแรกก่อนเนาะ
อืม โอเค
ทีนี้ ผมให้ข้อมูลอย่างนี้ก่อน โดยปกติแล้วอะเวลาตลาดมันเกิด crash เนี่ย ในแต่ละรอบมันลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ มันลงไปแบบเอาเราไปหมดตัวเลยนะ รอบแรกสุด
อืมๆๆ90
เอาบิตคอยน์ก่อนนะ
80ใช่
มันเอาเราไปเกือบ 90% ประมาณ 89% 90% รอบแรก รอบที่2 จากจุดสูงสุดลงมาจุดต่ำสุดอะ 83%
เออ
รอบที่ผ่านมาเนี่ยคือ 75%
เกือบ
รอบนี้อ่ะผมก็คิดว่า มีโอกาสเกิน 50%
ครึ่งหนึ่งอยู่ดี
จากจุดสูงสุดนะ ลงมาต่ำสุดเนี่ยเกิน 50% เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันมีโอกาสให้เราใน รอบหน้าอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ให้ DCA Bitcoin ไป
โอเค
ทีนี้กลับมาสู่ที่อาจารย์ปรุงถามนะ ว่าทำไมผมถึงเรามองเรื่องของการ DCA DOS ในไซเคิลหน้า ก็คือช่วงตลาดหมีรอบหน้า คือผมรู้สึกว่า หลังจากเนี้ย คือต้องบอกก่อนว่าหนึ่งในคำพูดที่ผมพูดบ่อยก็คือ Bitcoin อ่ะ จะไม่มีวันแพงเลยเนี่ย เพราะเราเชื่อว่าปริมาณของเงินที่พิมพ์ออกมาเนี่ย มันพิมพ์ขึ้นตลอดเวลา โอเคไหม มันพิมพ์ขึ้นเรื่อยๆ
มันคือความเชื่อที่ว่าบิตคอยน์เป็น Hard Money ไปแล้วเหมือนกับการที่
ใช่
ทองคำก็ไม่มีวันแพงแล้วแต่
ใช่
จะมีคนดอยอยู่ดีแต่
ใช่
ในรอบต่างๆแต่ว่ามันถือว่าการที่คุณได้ครอบครองมันคุณได้ครอบครองสิ่งที่เป็น Hard Money ของโลกใบนี้ไปแล้ว อา
ใช่ ใช่
แต่ Doge
คือ ผมอาจจะสรุปเรื่องความรู้เรื่องการพิมพ์เงินสั้นๆไว้ละกัน
โอเค
เพื่อแทรกนิดนึงว่าการพิมพ์เงินน่ะมันมีอยู่หลักๆ3วิธี
โอ้โฮ
3วิธี การพิมพ์เงินที่มากที่สุด ไม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่จะมีการพิมพ์เงินอย่างมหาศาลเลยก็คือสงคราม เพราะสงครามมันคือการพิมพ์เงินเพื่อเอาไปทิ้งอ่ะ
ครับ ใช่ๆ
พิมพ์เพื่อสร้างจรวด จรวดยิงทิ้ง
ใช่ๆ
แล้วมันไม่ใช่แค่จรวดที่ยิงไปอ่ะ แล้วมันจะระเบิดทิ้งนะ มันเป็นจรวดที่ยิงไปแล้วอีกจรวดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะยิงป้องกัน ไอ้ป้องกันเนี่ยเสีย มี cost อะ5เท่าของ ผู้โจมตีนะ
ตัวยิง ถูกๆๆๆ
เออเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อไหร่ที่เกิดสงครามอะ เมื่อนั้นน่ะเงินจะถูกพิมพ์มหาศาล อาจารย์ปรุงรู้ไหมว่า ตอนนี้สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย เกิดขึ้นเกือบๆ3ปีแล้ว
อืม
ผมไปดูตัวเลขนะ แค่เกือบๆ3ปีนะช่วงสงครามอะรัสเซียมีการพิมพ์เงินน่ะ
ครับ
จากเดิมที่พิมพ์มาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้พิมพ์เพิ่มขึ้นเป็น 70%
70% ก็คือทั้งหมดตลอดประวัติศาสตร์ประเทศเกิดมาตั้งแต่มีเงิน
ใช่ ตั้งแต่มีเงินมาถือว่ามีเงินมา100เนี่ย
รูเบิล รูเบิล
สงครามที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่ถึง3ปีเนี่ยพิมพ์มาเป็น170อะ
เหลืออีก 30นะครับถึงจะเป็น2เท่าถึงจะสมชื่อว่ารูเบิลนะครับเป็นเบิ้ลขึ้นมา
คิดดู ใช่ ใช่ นั่นแปลผมตีง่ายๆเลยนะ4ปีอะพิมพ์เงินเพิ่มเท่าหนึ่ง
เออ
ลองคิดดูว่า4ปี เงินเฟ้อเราอะเสื่อมค่าครึ่งหนึ่งอะ เออ
อือๆๆๆ
นี่คือสงครามเว้ยนี่คืออันดับ1นะคือสงครามอันดับ2คือการเกิดวิกฤต
โอเค
จะมีการพิมพ์เงินเกิดขึ้นวิกฤตอะไรบ้างวิกฤตโควิด วิกฤตน้ำท่วม
การเงิน
วิกฤตการเงิน วิกฤตต่างๆแก้ปัญหาได้ด้วยการพิมพ์เงิน
อืม
อันนี้อันที่2ส่วนอันที่3เป็นการพิมพ์เงินที่พิมพ์กันอยู่โดยปกติ ที่พิมพ์กันอยู่แล้วก็คือพิมพ์ตามขนาดเศรษฐกิจที่เติบโต เศรษฐกิจเติบโต GDP ปีละ 3% น่ะก็จะพิมพ์เงินอัดสภาพคล่องเข้ามาเพิ่มขึ้นเป็น 3% อืม
ที่จริงเรื่องนี้แอบลึกนิดหนึ่งก็คือพิมพ์ตามขนาดเศรษฐกิจมันไม่ใช่
โอเค
แบงก์ชาติพิมพ์คนเดียวนะครับแต่ว่าเขาเรียกอะไรมันจะมีกลไกของธนาคารนี่แหละที่พิมพ์โดยอัตโนมัติ
อืม ใช่
คืออะไรก็คือการปล่อยสินเชื่อนั่นแหละ
ใช่เป็นคนกู้อะไรพวกเนี้ย
ช่วงเศรษฐกิจดีคนกู้บ้านกู้ซื้อรถได้แต่ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีคุณจะไม่กู้กันเพราะว่าแบงก์ก็ไม่ปล่อยด้วยนี่คือการพิมพ์เงินตามธรรมชาติ
เออ ใช่ อา
อืมครับ โอเค
อา 3อย่างนี้ ถ้าพี่เข้าใจว่ามันพิมพ์เงินด้วย3อย่างเนี้ย
อืม
พี่จะรู้ว่าบิตคอยน์จะไม่มีวันแพงอันดับที่1ก่อน
แต่ต้องเชื่อก่อนนะ
ใช่
ต้องเชื่อก่อนนะว่าบิตคอยน์คือ hard asset เหมือนทองคำหรือเหมือนที่ดิน
ใช่เพราะเรารู้แล้วปริมาณเงินน่ะมัน เราจริงๆตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าทุกประเทศไม่มีโอ ใช้คำว่าอะไรดีเดี๋ยวจะ ไม่มีโอกาสที่จะใช้หนี้ได้แล้วอะโลกมันหมุนด้วยหนี้ไปเรื่อยๆโตไปเรื่อย
เอ่อ ใช้คำว่ามีโอกาสลดหนี้ได้แต่ไม่มีโอกาสลดด้วยการใช้หนี้
ๆอา
คือหนี้เปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์หนี้อาจจะลดได้
อ่า
ในอนาคตเพราะว่า
กรณีที่ GDP เติบโตอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะ
ก็ได้คิดอย่างนั้นก็ได้
สหรัฐก็ทำอะพี่คือสหรัฐอะหนี้ต่อ
อืม
GDP ตอนสงครามโลกจบอะขึ้นไปอยู่ที่ 120% ต่อ GDP แล้ว
ใช่
ผ่านไปประมาณ 5-6 ปีอะลดลงมาเหลือ 30% ต่อ GDP แต่ไอ้ 30% ที่ว่านั้น ไม่มีหนี้สักดอลลาร์เลยที่ ถูกใช้
อืม
จากตอนแรกที่ 120 ก็คืออะไร GDP บวม
อา
ใช่
จริงๆอะที่ เปอร์เซ็นต์หนี้ต่อ GDP ลดเนี่ย เหตุผลเดียวเลยคือเขาเป็นประเทศที่ชนะสงคราม
ถูกต้อง ครับ
อืม เขาเป็นประเทศที่ชนะสงครามเพราะฉะนั้น แต่ว่าเดี๋ยวมันจะลงลึกในเชิงการเงินมากเกินไปแต่เอาเป็นว่า
เงินอื่นไม่เหลือแล้วเงินอื่นไม่อยู่แล้ว โอเค
ถ้าเราเชื่อว่าเงินน่ะมันถูกพิมพ์อยู่ทุกวินาทีอะ
อืม
เงินพวกเนี้ยจะเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง จริงๆอะเราอะตีความเนี้ยผิดกันหมด
อ้าว
ไอ้สิ่งที่เข้าว่าสินทรัพย์เสี่ยงอะ สำหรับคนรวยอะมันคือสินทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่ง คำว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันเป็นคนของชนชั้นกลาง มันเข้าอะไรบ้างอสังหา
อืม
ชนชั้นกลางถูก mindset ให้เข้าใจว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเข้าอะไรบ้างหุ้น
คุณ
เข้าทองคำ
ครับ
และล่าสุดก็คริปโต
ครับ
4อย่างเนี้ยถูกชนชั้นกลางถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยง แต่ลองไปดู wealth ของคนรวยถืออะไรบ้างอันดับ1อสังหาอันนี้เราไม่นับบอนด์หุ้นกู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็น
อสังหากับหุ้น
fix เงินต้นเราไม่เอานะเราเอาสินทรัพย์เสี่ยงที่ว่าอสังหาคนรวยถือไหมถือ
ใช่ๆ เออ
ช่องนี้ช่องอสังหา คนรวยถือหุ้นไหม ถือ
เออ
ปู่ถือหุ้นตั้งเยอะ ใช่แล้วก็มีบางส่วนถือทองคำด้วย allocate ให้ทองคำ
อืมๆ
ทุกอย่างเนี้ยชนชั้นกลางถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงแต่คนรวยถูกมองว่าเป็นเวลท์หรือสินทรัพย์มั่งคั่ง
ครับ
เราต้องตีความกันดีๆ
อืม
อ่ะทีนี้ต่อ พูดเหมือนชนชั้นกลางแล้วกันก็คือเงินพวกนี้ที่พิมพ์จะเข้าสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉลี่ย ก็คือเข้าบิตคอยน์ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า
โอเค
มันจะเลยไม่มีวันแพงเพราะว่า มันจะถูกแอบสอบในเงินที่พิมพ์เข้ามาเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยบางทีแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะคนร่ำรวยบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เริ่มมาเก็บเราก็จะเห็นว่าอย่าง MicroStrategy เนี่ย
อืม
มันเป็นสูตรสำเร็จไปแล้ว
อืม
เราเริ่มเห็นบริษัทเริ่มก๊อป MicroStrategy ก็คือบริษัท หลายบริษัทอะ Meta Planet ใช่ไหมของญี่ปุ่นตอนนี้มันมีประมาณ60บริษัทแล้วอะอาจารย์ปรุงที่ ก๊อปปี้โมเดลความสำเร็จนี้ของ MicroStrategy
แต่ยังไม่มีชื่อที่บิ๊กกว่าไงไม่งั้นก็จะเป็นข่าวใหม่
ใช่ยังไม่มีชื่อบิ๊กมากแต่ แต่ว่ามันเริ่มผมจะบอกไงผมว่ามันเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มที่ทำให้ราคาของ Bitcoin แทนที่เราลองคิดดูดีนะถ้าไม่มีบริษัท MicroStrategy หรือสถาบันหรือ Bitcoin ETF ถือเนี่ย
อืม
ราคา Bitcoin จะไม่พรีเมียมขนาดนี้
อืม
ผมรู้สึกว่าราคา Bitcoin ในวันนี้ที่เราซื้ออะโอเคแหละแต่มันอนาคตมันขึ้นกว่านี้แหละ แต่เราก็รู้สึกว่าวันนี้มันก็พรีเมียมจากการที่ รายใหญ่ๆอะ ใช้เงินที่ หามาได้ง่ายแล้วกันหรือเสกมาเนี่ยหามาได้ง่ายกว่าเราแต่เราอะใช้เงินสดที่มาจากการที่ทำงานครบ30วันแล้วถึงได้เงินเดือน
ครับ
แล้วถึงเอามาซื้อบิตคอยน์แต่เขาอะไม่ได้ทำงานอะไรเลยแต่ใช้เครื่องมือการเงิน แล้วก็ได้เงินมาก้อนนึงสมมุติได้มา 3,000 ล้านดอลลาร์แล้วก็เข้าซื้อบิตคอยน์
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าวันนี้บิตคอยน์ราคาหลังจาก wave นี้ไปอะ มันจะเป็นราคาพรีเมียมที่เป็นราคา forward แพง ราคาสูงมากกว่าที่เราควรจะได้ซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้ไงผมก็เลยเริ่มมองหา solution ใหม่ตัวใหม่ที่มีนโยบายการเงินเหมือนเดิมตั้งแต่เกิดขึ้นเหมือน Bitcoin อ่ะ Bitcoin ยังมีนโยบายการเงิน ทุกๆ 210,000 บล็อกมีการ halving ปี เดือนพรุ่งนี้มีผลิตกี่ Bitcoin 10วันข้างหน้ามีผลิตกี่
หมด
Bitcoin 100 ปีข้างหน้าผลิตกี่ Bitcoin ผมหา
อ๋อ
solution ใหม่ที่มาทดแทนแล้วหาว่าเจ้าไหนมีความเป็น decentralized และมีนโยบายการเงินที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก ซึ่งไปลองไล่ดูมาทุกตัวแล้วว่า ตัวที่ให้เป็นอันดับ2ของผมอะคือ Dogecoin
เดี๋ยวๆหนึ่งคือบิตคอยน์เนาะไม่ใช่หนึ่งเป็นตัวอื่นอีก
อันดับ 1คือ Bitcoin
โอเคหนึ่งบิตคอยน์สองคือ Doge
อันดับ 1คือ Bitcoin แต่มูลค่าเหรียญที่เป็นอันดับ2จริงๆคือ Ethereum ถูกไหม แต่ Ethereum เนี่ย
อา
กลุ่ม Ethereum Foundation หรือ Ethereum Community เนี่ย เขามีการพัฒนาอยู่เพราะฉะนั้นน่ะนโยบายทางการเงินน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม เพื่อให้มันยั่งยืนในระยะยาววันนี้ยังเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวอนาคตจะมีการลด reward เกิดขึ้นก็คือ stake แล้ว reward ลดลง
ใช่
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งผมก็มองว่า เราต้องไปติดตามมัน สิ่งที่ผมต้องการคือนโยบายการเงินที่ไม่เปลี่ยนแปลงในอีก10ปีข้างหน้า50 ปีข้างหน้า
อืม อืม
100ปีข้างหน้า เพื่อให้เรารู้ว่าเรา DCA ไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องเป็นต้องติดตามมันก็ได้
ครับอ๋อ
ถ้าเราไปดูย้อนหลังอาจารย์ปรุงไอ้ Dogecoin เนี่ยมันเป็น เหรียญหมาที่มันดูเป็นมีมก็จริงแต่นโยบายมันไม่ได้เปลี่ยนเลยนะตลอด 11 ปีที่ผ่านมา
จริง
ครับใช่ไหม
เออ คือแล้วไม่คือนึกออกเลยว่า ถ้าเป็นเหรียญอื่นน่ะเราจะตั้งคำถามว่าตอนเนี้ย Dev ทำอะไรอยู่เกิดอะไรมีการพัฒนาไหม แต่ Doge คือหนึ่งอย่างที่การพัฒนาของมันคือการคุยกันว่ามันจะเอาไปใช้ทำอะไร
อา
คล้ายๆกับบิตคอยน์ที่ จากวันหนึ่งที่เป็นเหรียญ scam เวลาราคาขึ้นมันจะกลายเป็นเหรียญเปลี่ยนโลกทันทีบล็อกเชนเจ๋งเจ๋งมาก แล้วก็ลงมาก็จะกลายเป็นเหรียญ scam เหมือนเดิมแล้วพอขึ้นมาใหม่ก็จะกลายเป็น reserve อีกแล้วแต่มันคือการบ่งบอกว่าจะเอาบิตคอยน์ไปใช้ทำอะไร
อืม
แต่ไม่ได้คุยกันว่าบิตคอยน์จะเปลี่ยนแปลงยังไง
ใช่
เออ
ใช่อะ
นี้
มีพี่ NN บอกว่าเป็น Proof of Work ด้วยซึ่งก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้ว
Work
ถ้าวันหนึ่งคือต้องอย่าลืมนะว่า Dogecoin เนี่ยเดี๋ยวแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมก็ติดใจอยู่นิดนึงแต่เล่าให้ฟังแต่ว่าอย่าลืมนะว่า Dogecoin เป็น Proof of Work ใช่ไหม แล้ว ตัว เขาเรียกว่า มันมีไม่กี่ตัวที่เหลือเป็น Proof of Work แหละ ใช่ไหมมันก็ยังเป็น Proof of Work อยู่ ถูกไหม
อืมๆ
เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่มันจะ เขาเรียกว่า proof ว่าในแต่ละ Dogecoin ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมี work จริงๆและสิ่งสำคัญก็คือถ้าไปดูนะ
ครับ
เหรียญ Dogecoin มันเนื่องจากมันเป็นเหรียญมีม
ครับ
มันยังไม่ถูกสถาบันเข้าไปอยู่ในกองนั้น
อืม
ยังไม่มีเจ้าไหนสถาบันหรือกองไหนเก็บเหรียญ Dogecoin เลย
ขออนุญาตออกความคิดเห็นส่วนตัวครับ
แล้วเจ้าแรกมีโอกาสที่จะเป็น Grayscale <chuckles>
ใช่ๆอันนี้ขออนุญาตออกความคิดเห็นส่วนตัวว่าจุดนี้แหละจุดนี้แหละที่แบบ
เออ
ไม่รู้อะผมรู้สึกว่า wave เนี้ยเป็น
อืม
wave ที่ผมมองเหรียญมีมเป็นพิเศษ
อา
แบบ ถ้าจะ
อืม
ทำกำไรหรือว่าจะมองเปิดเรื่องของเขาเรียกอะไรนะไอ้ตัว use case ใหม่ๆเกิดอะไรขึ้นคือการยอมรับเรื่องของเหรียญมีมนะครับการยอมรับว่า
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกก่อนหน้าเนี้ยคือมีม แต่เพียงว่ามันดูเป็นมีมที่มีทรงความน่าเชื่อถือไง
อา อา
เออแต่จริงๆแล้ว ด้วยเรื่องเล่าด้วยอะไรต่างๆก็เป็นมีมก็เหมือนกันคือ Doge
โอเค
มองอย่างพี่ฮ้อเลยก็คือ ถ้าเอาจริงๆอะ มันได้อยู่นะหลักการอะแต่แค่
อืม อืม
พอมันเอา รูปหมานำอะทำให้ทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไปหมดเลยแบบว่ามันไม่มีเหตุผลในการเข้าเป็นเหรียญมีมเหรียญเก็งกำไรเดี๋ยวก่อนทุกคนไอ้คำพวกนี้คือคำเดียวกันกับที่เอามาแปะป้ายบิตคอยน์
เออ
ไม่ใช่หรือ <chuckles> บิตคือแบบแปะป้ายตัวอื่นๆในก่อนหน้านี้
อืมๆๆเนี่ยเออ
นะครับผม
เออ โอเค
ใช่ๆๆเนี่ยเหมือนที่ไฮไลต์เขาบอกเนี่ยมานั่งฟังทฤษฎีสมคบคิดเนี่ย
ทีนี้ ข้อมูลของ เออ
คือพอมันเกิดขึ้นมาแล้วก็มานั่งหาอธิบายจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกเรื่องพวกเนี้ยเออไม่เอาทั้งชีวิตมาเชื่ออะไร
คือ อ๋อขอบคุณมากที่มาคอมเมนต์ ครับ
เรื่องไม่จริง
คือขอบจริงๆขอบคุณพี่ๆที่มาคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นนะจริงๆเรา
จริงๆจริงๆจริงๆ ใช่ๆ
เข้าใจหมดแหละเพราะว่าเอาจริงผมก็ เราก็เจอหลากหลายอะเราเข้าใจหมดแหละเออเราเข้าใจหมดแหละจริงๆเวลาผมคุยเนี่ยเวลาผมคุยว่าผมก็เลยถามว่าเออแล้วพี่เก็บเงินที่ไหน
อือฮึ
พี่มีเครื่องมือที่ดีกว่าที่ผมเก็บไหม
เออ
อะไรแบบนี้เราก็จะพูดคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเข้าใจทีนี้สิ่งคำถามหนึ่งที่น่าสนใจของพี่ภาคอ่ะ
อาไหนๆครับแป๊บหนึ่ง
พี่ภาคคือ Doge มีเฟ้อนะ
เฮ้ยมีเฟ้อนะครับแต่รอบละ 5,000
ปีละ มันเฉลี่ยนะเฉลี่ยเฟ้อไอตัวเหรียญเพราะว่าบล็อกหนึ่งมันได้ 10,000 Doge ทุกบล็อกเลย
อืม
ปีหนึ่งมันจะตกปีละประมาณ 5,000 ล้านเหรียญต่อปี
อืม
คือผลิตมาทุกปีเลย 5,000 ล้านเหรียญ
ครับ
ทีนี้ นั่นแหละคือ ข้อดีคือมัน fix ว่า นโยบายการเงินมันเป็นแบบนี้ไปตลอดใช่ไหม
อืม
สิ่งที่เราคำนวณก็คือ ปัจจุบันเนี้ยเหรียญ Doge เนี่ยมีเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ประมาณ 3.5% ต่อปี
อา
แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเพราะฐานมันกว้างใช่ไหมอาจารย์ปรุง
ครับ
พอฐานมันกว้างขึ้นเรื่อยๆไอ้จำนวนที่ผลิตที่มันเพิ่มขึ้นคงที่อ่ะ อัตราเงินเฟ้อมันจะลดลงไปเรื่อยๆ
อืม
จนเหลือ 2% จนเหลือ 1% อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยถ้าว่ากันตามจริงสิ่งที่ดอทพิมพ์เงินเพิ่มเนี่ย 3.5% ในวันนี้นะ
อืม
มันก็คือการพิมพ์เงินในโลกจริง ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจคือตอนนี้เศรษฐกิจโลกโตประมาณ 3%
อืม
เฉลี่ยโลกตอนนี้ถ้าเติบโตแบบนี้ก็พิมพ์ประมาณ 3% เพราะฉะนั้นการอัตราเงินเฟ้อของโลกดอสกับโลกจริงตอนนี้ มันพอๆกันแต่วันหนึ่งแต่อย่าลืมนะถ้าเกิดสงครามก็จะพิมพ์เยอะไง วันหนึ่งอ่ะดอสจะผลิต เงินเฟ้อน้อยลงในขณะที่โลกอ่ะเงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นซึ่งเมื่อรวมกับที่ผลิตในเชิงของ การเติบโตของเศรษฐกิจ เงินเฟ้อไอ้ที่มันเป็นมาจากวิกฤตหรือจากสงครามเนี่ยเฉลี่ยย้อนหลังกลับไปอ่ะโลกอ่ะพิมพ์เงินเฉลี่ยประมาณ 7%
อืม
นั่นแปลว่าทุกๆ10ปีอ่ะ เงินจะเสื่อมค่าครึ่งหนึ่งถูกไหม 7% เนี่ยทุกๆ10ปีเงินจะเสื่อมค่าครึ่งหนึ่ง แต่ดอสอ่ะเฟ้อปีละ
ใช่
3.5% วันนี้นะ
เออ
เพราะฉะนั้นน่ะดอสอ่ะเป็น hard asset กว่าเงิน fiat
ใช่ๆๆ
เออ
แต่ก็
เพราะฉะนั้นน่ะมันยังพอรับได้ว่า เราอย่างน้อยเรารู้ว่าอนาคตดอสจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะสมมติผ่านไปอีก10ปีดอสจะเหลือเงินเฟ้อที่ 2%
อืม
เมื่อวันนั้นน่ะผมก็คิดว่าคนเริ่มมองแล้ว ไอ้สิ่งที่ผมพูดอยู่เนี่ย มันอาจจะถูกพูดและ พูดคุยกันหนักขึ้นในไซเคิลหน้าก็ได้
ใช่ๆๆ
เราไม่รู้อันนี้คือเราผมถึงบอกไงว่าผมจะเริ่มเก็บใหม่ตอนช่วง การเก็บของผมคือการ allocate พอร์ตสัก 1-5%
อืม
อืม ผมจะ allocate พอร์ตประมาณเนี้ย
ครับผม
ลองดูก่อน
1-500 ล้านบาทนะครับสำหรับ
ไม่ใช่ครับ <chuckles>
<laughs>
เออ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไวเสียด้วยโอเคๆครับผม
ยังไง
<chuckles> อา
เออ
นะครับ
อืม อา
ประมาณนั้นโอ้โฮเห็นภาพเห็นภาพเลยโอเคถ้างั้นจริงๆไม่ต้องถามเรื่อง
เออ
Doge แล้วว่าโดยหลักก็คือ
อะ
Doge ไปเห็นตัวของนโยบายการเงินมันที่ไม่เปลี่ยนแปลงเออที่นั่นแหละที่ผม
ใคร เออมี
raise ประเด็นนี้ขึ้นมาก็คือ คล้ายๆทองคำนะคือเฮ้ยทองคำไม่ได้มีจำกัดนะครับทุกคนทองคำเฟ้อปีละ2%นะครับ แต่มันอาจจะเป็นบางอย่างที่
อืม
มันยังคงมาอยู่ได้หลายพันปีต่อให้เทคโนโลยีพัฒนาแค่ไหนมันก็ยังเฟ้อเท่านี้1กับ2ก็คือมันมีความเป็น
อืม อืมๆ
hard money ที่ดีกว่าตัวของ currency ที่ใช้อยู่ปัจจุบันทั้งตัวของนั่นแหละดอลลาร์เงินหลายๆประเทศเงินสกุลทุกประเทศประมาณนั้น
อืม อืม เออ
นะครับ
มีใครแบบฟังที่คุยเรื่อง Doge เนี่ย แล้วได้ไอเดียที่มันไอเดียใหม่แล้วดูน่าสนใจไหมผมอยากรู้ว่าเฮ้ยมีใครคิดเห็นคล้ายๆกับเราไหมว่ามีโอกาสที่ในอนาคตอะเราอาจจะแบ่งพอร์ต allocate อะมา DCA Doge เนี่ย อะใครเห็นด้วยใครรู้สึกว่ามันมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้พิมพ์1ให้หน่อยได้ไหมแล้วถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยน่าจะไม่น่าใช่นะพิมพ์2อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ไหมเราอยากรู้ว่า มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆครับ
อืม เออมีพี่ๆแบบรู้สึกว่า
อา
รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อาโอเค
เออแต่ต้องรอก่อนเนาะเพราะว่าเราคุยแล้วมันจะ delay นิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ๆๆโอ๊ยผมอ่านคอมเมนต์พี่
อืมๆ อืม อ๋อนั่นแหละ
ไฮไลฟ์เนี่ยมันมากมันมากคือรู้สึกถึงความแฝงนัยยะบางอย่างคือจริงๆนะพูดจริงๆคือ
<chuckles> อา
อันนี้ก็แชร์กันคือเอางี้
อืม
ในเวลาผมคุยกับพี่ฮ้อหรือว่า ด้วยคนดูยิ่งช่อง Kim Pop อะไรเงี้ยก็เป็นช่องหนึ่งที่โอ้โฮพี่คิมทำมามันก็ค่อนข้าง mass ก็จะมีคนดูที่หลากหลายครับต้องบอกเลยว่าบทสนทนากับนักลงทุนจริงๆก็ไม่ใช่บทสนทนาที่น่าฟังเท่าไรหรอกครับแต่ความสนุกคืออย่างงี้
อืมๆ อา ใช่ครับ
แต่ละทุกคนจะยืนอยู่บนความ เรามาหากำไรอะเรามาทำเงิน
ใช่ๆๆ
เราไม่ได้ เราไม่ได้มาเข้าศาสนา <chuckles> เออแต่ว่าแน่นอนแต่ละคนก็จะมีจุดยืนว่าฉันจะมีความเชื่อแบบนี้แต่พอร์ตเป็นยังไงการจัดการเงินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจุดหนึ่งที่ทำให้คุณ
ขอบคุณ <chuckles>
กัดเทาะความคิดของคุณออกมาได้อะว่าเฮ้ยคุณมีแนวทางการลงทุนที่ solid แล้วเหรอคือการใช้คำพูดที่มาทิ่มแทงกันนี่แหละว่าเฮ้ยพี่เชื่ออย่างนั้นได้ไงอะไรเงี้ยเออถ้าสุดท้ายคุณไม่ได้หวั่นไหวก็เหมือนบัฟเฟตต์อะหรือใครก็ตามที่หรือแม้แต่จอร์จ
อืม อืม
โซรอสหรือใครก็ตามที่แบบ มี thesis การลงทุนที่แข็งแกร่งอะเขาจะโดนคำพวกนี้ตลอดเวลาเพราะว่า
อืม
action ของเขามันจะเป็น action ที่ทำให้คนส่วนใหญ่งงว่า ทำอย่างนั้นทำไมในเวลานี้โง่เปล่าเนี่ย
อืม
<chuckles>
อือๆๆเออๆเออ
เออๆแล้วผมชอบการเข้ามาทิ่มของพี่ไฮไลต์ตรงนี้แหละว่าผมรู้สึกบางอย่างนะอันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า
เออ
จากที่อ่านผมรู้สึกบางอย่างว่า จริงๆอะ <chuckles> เป็นคนหนึ่งที่ถกกันได้สนุกเหมือนกันนะว่า
โอเค
คุณคิดยังไงอย่างงี้คิดยังไงเพราะสุดท้ายแล้วบางที พี่ฮออาจจะมีบิตคอยน์น้อยกว่าพี่ไฮไลท์ก็ได้เพราะไม่มีใครรู้พอร์ตกัน
เออๆ
เออ
ใช่ๆคือเนี่ยผ่มถามเนี่ยก็คือมีคนมี1บ้าง2บ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าสนใจ
ใชๆ
เพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นที่เราเอามาแชร์
เห็นไหมผมคนโง่ครับคนบ้าครับคนฉลาดอะน้ำเต็มแก้ว <chuckles>
เออ อ๋อ ใช่ๆผม
รู้
เป็นคนบ้าครับพี่
ผมคนบ้าครับพี่ ครับผมครับผม
<chuckles> เออ
ให้พวกผมหลงเชื่อเรื่องงมงายกันสองคนเถอะครับ
ถึงแม้ว่าจะมี เออ
ครับผมพี่ <chuckles>
เนี่ยมันจะมี1กับ 2 เนี่ยเห็นไหมว่ามันเป็นเสียงที่แบบเอออันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องการว่าเฮ้ยความคิดเห็นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะถ้าเหมือนกันมันจะไอ้นี่กันหมดแต่ผมชอบอันหนึ่งพี่น้องเนเพราะว่าจริงๆผมมีข้อมูลหมดแหละแต่ผมนึกขึ้นได้ไหมแล้วผมจะแชร์น้องเนคือบอกว่า DOS ต่างจากบิตคอยน์
ขอบคุณที่ อืม
เพราะมีเจ้าของพอเหรียญขึ้นเทใส่หน้านิสัยคล้าย
เออ
XRP สมัยก่อนเทียบกันยากเจอไหม
เออ
ของ
ไหนไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เป็นรูปสีชมพูอะน้องเนอะ
ไกลไหมอะไกลไหมอะ ผมหาไม่เจอ
เออไกลไหมก็ไม่ไกลอะ
พี่น้องเน
ไม่ขึ้นมั้ง ผมเลือกได้เปล่าวะ
สีชมพูเหรอ ไม่ได้ของพี่เลือกไม่ได้
อาโอเคอาแต่ผมเล่าแล้วกันคือที่ผมอ่านไปเมื่อกี้
โอเคๆ ขออภัยนะครับ อ่า
เดี๋ยวว่า
พี่พูดเลยครับเดี๋ยวผมพยายามหาให้ เออ
มันไม่ไกลมากอะลูกพี่
อาพี่พูดเลยว่าเขาคอมเมนต์ประมาณ
อา คือผมเห็นเนี่ยที่ผมจำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันมีข้อเสียอันหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบ <tsk> ยังติดๆอยู่จำได้เปล่าเมื่อกี้อะ
อา
คือผมไปดูอะ
Doge
Doge
ใช่ๆ
ข้อเสียมันอย่างหนึ่งคือการกระจายของการถือเหรียญน่ะ มันแย่มาก มันแย่มากเพราะ100 holder แรกอะ ถือกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมจารย์ปุง
ถ้าคำว่าแย่มากของพี่เหรียญทั่วไปอะประมาณ70ประมาณ80
โอเค
เออ ถ้าว่าแย่อะเท่าไรอ
100 holder
ย่าบอกนะ90
ไม่ถึงแต่สำหรับผมถือว่าแย่ก็คือ100 holder แรกอะมันประมาณ60กว่า61มั้งหรือ 67จำไม่ได้ถือว่าแย่สำหรับผมถือว่าแย่
อืม แย่สำหรับเหรียญใหญ่เนาะเพราะว่า
ใช่
อย่างว่าเพราะว่าหลายๆเหรียญเขาเป็น คล้ายๆเหรียญเกิดใหม่เหรียญ DeFi มันจะมีความก้ำกึ่งอยู่ว่า เขาก็คล้ายๆเป็นสตาร์ตอัปเหมือนกันนะที่ โฮส่วนใหญ่จะต้องเป็นยังเป็น core team อยู่เพื่อให้มีอำนาจในการตัดสินใจแต่อันเนี้ยเหรียญกี่ปี เออหลายคนไม่ทราบ Dogecoin อายุเยอะกว่า Ethereum นะครับ
ใช่ๆใช่
แต่การกระจายยังเท่านี้อยู่โอเค 60% ต่อเลยครับ
ใช่ๆคืออย่างของบิตคอยน์เองอะ100 holder แรกอะมันประมาณ14% อันเนี้ยน่ารัก ตัวเลขน่ารัก แต่แม้ว่าเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย รายใหญ่ๆ สถาบันเป็นคนเก็บ MicroStrategy เก็บ Bitcoin ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ 400,000 แล้วอะ
อืมๆ
แต่ 100 holder แรกอะยังเป็น 14% นะ แต่ว่าของเหรียญ
อืม
Doge เนี่ย อันเนี้ยผมก็ติดเหมือนกัน แล้วซึ่งอย่างที่พี่เน น้องเนบอกเนี่ย
หาอยู่
เห็นด้วย เห็นด้วยนะ แต่นิสัยของ Doge การขึ้นไปแล้วทุบหรืออะไรเงี้ย อันนี้ต้องบอกก่อนผมไม่ได้เชี่ยวชาญ อย่างเงี้ย พี่เขาน่าจะถือแล้วเขาน่าจะรู้ อันเนี้ยเราก็ติดเหมือนกัน แต่ทีนี้เกมนี้อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องไปเล่นเกมยาวแทน
อืม
ก็เลยอย่างที่บอกว่าต้องไปเล่น DCA แทน ว่า
เออ
ไม่ต้องไป เล่นเรื่องของความผันผวน แต่เล่นเรื่องของระยะเวลา
อืม
ถ้าเราเชื่อว่ามันพอที่จะปกป้องเงินเฟ้อได้อะ ไปเล่นระยะเวลาก็คือถือ DCA สัก 10 ปีอย่างเงี้ย อันนี้ก็
อืมๆๆ
อ่านของพี่ภาคหน่อย ผมว่ามันจะมูลเพราะอีลอนและเก็บไป 1% ตั้งแต่กลางปีแล้ว และทรัมป์มาน่าจะไปจ่ายใน X ได้ในรอบนี้ น่าจะมูลหนักๆรอบนี้ แต่ยังไม่รู้เป้าค่ะ
ไม่รู้เป้าเออ
โอเค โอเค นั่นแหละ ผมก็
ใช่เพราะว่าลักษณะของ Doge อย่างที่พี่หอว่าแต่ละเหรียญจะมี character ของมันเนาะแต่ลักษณะกราฟของ Doge อะต่อให้เป็นเหรียญที่ใหญ่แล้วแต่ว่ามันยังเหมือนเหรียญเจ้ายังไงก็ไม่รู้เหรียญเจ้าจะมีความแบบนิ่งนานๆถ้าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงปุ๊บแต่อยู่ๆจะมีแท่งแบบใหญ่ปั้งขึ้น2-3เด้งแล้วก็มีแท่งใหญ่อีกทีในการลงมาครึ่งหนึ่งเออ
โอเค
ใช่เหรียญเจ้าปั่นเหมือนกันนะครับเหรียญ Doge
ก็นั่นแหละ อันนี้คือเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผม เอางี้ผมไม่ได้เก็บ ไม่เคย ไม่ ผมไม่เคยซื้อเหรียญมีมเลยอันดับแรก เหรียญมีมที่เคยมีเนี่ย เคยมี Doge สมัยปี 2017
ครับ
ตอนนั้น ตอนปี 2017 มันจะมีบริการหนึ่งที่ฮิตมากๆเลย คือบริการ Cloud Mining ไม่รู้ใครไอ้นี่ไหม
อืม
ผมก็ลองไปเนี่ยจ่ายเงินค่าซื้อ Cloud มาแล้วก็ขุด ทีนี้ไอ้ขุดเหรียญ Bitcoin มันขุดยากตอนนั้นน่ะ ผมก็เลยไปขุดเหรียญ
ครับ
Doge เหรียญ Doge มันขุดแล้วมันได้เยอะมาก
ใช่ๆ
ผมก็เลยได้จากอันนั้นมา แต่ว่าวันนั้นน่ะเราลองบริการ เรารู้จักทำความเข้าใจมัน แต่วันนี้เราเริ่มสนใจ โดยที่เราวางแผนของเรา แล้วเดี๋ยวเราพอเราวางแผนเสร็จ
อืมๆ
มันผลลัพธ์เป็นไงล่ะ เราค่อยมาเล่าแชร์ประสบการณ์ต่อแล้วกัน แต่ว่านัยยะสำคัญมันน้อยมากเมื่อเทียบกับผม allocate แค่ประมาณ 1-5% เพื่อที่จะแท็กและติดตามว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะมันยังเป็นแบบนั้นไหม
อา
นั่นแหละ อันนี้ก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญขนาดนั้น ครับ
โอเคเห็นภาพเห็นภาพครับก็คือ
มันเหมือนกับอย่างนี้ กันปูขออนุญาตนิดนึงนะ
โอเคๆ
มันเหมือนกับอย่างนี้ สมัยก่อน อย่างที่เรารู้กันนะว่าผมอ่ะ ลงทุนในหุ้นมาก่อน
อืม
พอร์ตหุ้นเมื่อก่อนของผมอะก็ allocate เงินส่วนหนึ่งจากพอร์ตหุ้นน่ะ มาถือบิตคอยน์ก่อน
300 บาทของพี่อะนะนับใช่ไหม
ก็ขยับไปเรื่อยๆ3
<chuckles>
จำได้ว่าไม้แรกอะ300 <chuckles>
<chuckles> ถามจริง
เออ คือจนตอนเนี้ยพอร์ตของบิตคอยน์อะมันกินพอร์ตหุ้นไปเลยไอ้เราที่เราเคย allocate 5%เพิ่มมาเป็น 10% อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมอะก็แค่อยากทดลอง allocate Dogecoin ในปี 2016 ปลายปี อันนี้คือแผนที่เราทำ
อืม
คือทุกคนน่ะ ควรจะมีแผนของตัวเองเนาะ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกันดู นะครับ
อืม อ่ะโอเค
อื
ต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย <chuckles> เริ่มเดือดเริ่มเดือด
ประมาณนี้ อา เหรอไม่ได้อ่านเม้นต์เลยอะพี่ๆ
<chuckles> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ก็คือเรายังอยู่ในจุดที่ตอนนั้นก็ขุด Doge มาเนาะ แต่ว่าขุด Doge มาเพื่อคือปลายทางจริงๆอ่ะปี
อืมใช่
2017 เป็นปีที่พี่ฮอเริ่ม crack กับ Bitcoin แล้วว่า
อืมๆ
จะเริ่มจะเป็น believer มันแล้วแหละเริ่มยอมรับว่ามันจะเป็น hard money จริงๆอีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวของ Doge เองมันเหมือนเป็นแค่ทางผ่านอย่างหนึ่งเพราะว่าการขุด Doge มันได้เหรียญเยอะได้มูลค่าเยอะขึ้นมา
อาๆ
ประมาณนั้นประมาณคุ้มค่าไฟพูดง่ายๆดูจะคุ้มค่าไฟมากที่สุดเป็นเหรียญอันดับต้นๆนะครับผม
โอเค อืม
แต่คราวนี้กลายเป็น
โอเค
Doge จะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งแล้วอย่างที่ว่าไปแต่ว่ายังถือว่ายังอยู่ในขั้นตอนของ Research อาจจะจิ๊กซอว์ครบแล้วก็ได้แต่รอใครสักคนที่เป็น
อืม
ผู้มาต่อจิ๊กซอว์นี้ให้ว่านี่ไง Doge พี่หอ
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง เข้าได้
ใช่
ว่าไปนะครับแต่อันนี้ก็คือในเป็นแนวคิดที่ ทำไมถึงจะลอง DCA
อืม
นะครับ Doge
โอเคก็ประมาณนี้เล่าเกี่ยวกับ Doge ให้ฟังแล้วกันเออ